นี่ไง นี่ ปั๊มซ้ำ โอ้เดี๋ยว ไฟมัน นี่ปั๊มซ้ำ ปั๊มซ้ำ05พิมพ์กลาง เพื่อนๆเราจะดูได้ยังไงว่ามันแท้หรือว่ามันไม่แท้ เพราะว่า พระองค์นี้เนี่ย มันมีวงเดือนอยู่ด้านหลังอ่ะ พอมันมีวงเดือนอยู่ด้านหลังเขาก็บอกว่ามันเก๊ มันไม่แท้เพราะว่าพระแท้มันจะต้องไม่มีวงเดือน ใครเป็นคนกำหนด ใช่ไหม ใครเป็นคนกำหนดว่าถ้ามีวงเดือนเนี่ยมันจะเป็นพระเก๊ ใช่ไหม ก่อนที่มันจะเป็นเอาไปปั๊มอ่ะ <laughs> มันต้องกึงแผ่นใช่ไหมแล้ววิธีการพิจารณาเนี่ยเพื่อนๆ05เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นเนื้อทองผสมใช่ไหม เนื้อทองผสมหรือว่าเนื้อทองแดง เอาให้แน่ ใช่ไหม แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นการปั๊มซ้ำใช่ไหม บางคนเขาบอกว่าหล่อออกมาแล้วแล้วไม่สวยใช่ไหมก็เลยเอาไปปั๊มอีกทีหนึ่ง คือวิธีคิดแบบนั้นผมว่ามันไม่ใช่นะ แต่เอาง่ายๆ เอาสิ่งที่เราเห็นที่อยู่กับมือเราเนี่ย โลหะเนี่ย นะ เนี่ยทองแดงปี05ได้ไหม ได้ไหม แล้วที่สำคัญอะไรอีกรู้ป่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่เป็นบล็อกแตกแล้วด้วยรอเห็นรอยแตกไหม บล็อกแม่พิมพ์ที่เอามาปั๊มเนี่ยมันแตก เราก็เลยจะเห็นว่าอ๋อมีรอยแตกแบบนี้ด้วย แล้วตูตาเนี่ย1ชั้น2ชั้น1ชั้น2ชั้นปากก็มี2ชั้นเห็นไหม จมูกโด่งๆสภาพแบบนี้เนี่ย กิฟไหม เนี่ย หู มี1ชั้น2ชั้น สภาพแบบนี้กิฟไหม เนี่ย มือวาง โอ้โหมี4มือเลย เท้าเนี่ย เพื่อนๆ คมๆใช่ไหม คมๆเลยพระปั๊มอ่ะ คมไหมคม เห็นไหม ร่องรอยเห็นไหม มีรอยกระแทกเนี่ย นะมีรอยกระแทกเนี้ยชัดๆคมๆนะ เนี่ยแล้วดูเนี่ย หน้าแตก นะรอยแตกเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยมันบล็อกแตกละ ไอ้บล็อกแตกแบบนี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เรารู้ว่าพระแท้ นะครับแต่ เวลาเขาจะซื้อเขาจะไม่มาคุยเรื่องนี้หรอก เขาจะตินู่นตินี่ตินั่นแล้วเขาก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยพระมึงเก๊อะแต่อยากจะเอาไว้ศึกษานะเพราะว่าแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยเกิดมาในชีวิตนี่เล่นพระมา20 ปีแล้วเพิ่งจะเห็นองค์นี้เป็นองค์แรกขอซื้อไว้สัก 2,000 ได้ไหม นะเอาไว้ศึกษา แต่ ด้วยความเป็นจริงนะเพื่อน ด้วยความเป็นจริงเนี่ย ดูสิ คมชัดไหม เห็นไหม เนี่ย การพิมพ์กระแทกแบบเนี้ย นะ ร่องรอยของการปั๊มอย่างเงี้ย นะ ตัดชึบเดียวเนี่ยรอยตัดเนี่ยปั๊มตัดชึบเดียวนะเห็นไหม เห็นไหม แล้ว มีรอยแตกด้วย นะ เนี่ย แท้ไหมแท้ไหม อยู่กับเราเนี่ยไม่แท้สักทีนะแต่พอเปลี่ยนมือไปปุ๊บเนี่ยออกใบรับรองได้เลยใช่ไหม อย่างเนี้ย เท่าไหร่ ไม่รู้ ก็เล่นเอาเจ้าที่ชอบชอบก็เช่า ปี 43 ใช่ไหม2543 เนี่ยนะ หลวงพ่อทวด พิมพ์ปั๊มซ้ำ มีราคาขายในหนังสือดัชนีพระฉบับเล่มที่142ราคา 4,000 บาท ปีนี้ 2568 ห่างกันมา 23 ปี นะครับห่างกันมา 23 ปีแล้วพระสภาพแบบนี้เพื่อน พระสภาพแบบนี้ นะ เนี่ยโอ้โห คมคมชัดๆคมคมชัดๆเนื้อเนี่ยเพื่อนๆหนึ่งเลยดูนะ เนื้อทองแดงแบบนี้ มันทันยุคไหม เนื้อแบบนี้มันยุคไหน 2505 ได้ไหม เห็นนะ เนี่ย และไอ้วงเดือนแบบนี้เนี่ย ไอ้รอยวงเดือนแบบเนี้ย มันเกิดจากอะไร คนทำเก๊มันจะมาทำแบบนี้ไว้ไหม ทำไมมันทำเก๊มาเป็นแบบนี้ <laughs> ทำเก๊แบบนี้ก็ไม่มีใครซื้อดิใช่ไหมต้องไปทำให้มันแบบดูเก่าๆดูเนี่ย สภาพพระไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย องค์นี้นะ หน้าใหม่ของวงการเลยนะเนี่ยเห็นนะ บล็อกปั๊มซ้ำเนี่ยแล้วแม่พิมพ์มันแตกอย่างเงี้ยนะแม่พิมพ์มันแตกอย่างเงี้ยเราเห็นเลย เห็นไหม แบบนี้เนี่ยนะ ไม่แพงใช่ไหม นะเห็นนะ โอ้โห สุดยอด นะครับมีแบบนี้ อุ่นใจนะครับ